อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สำหรับเช้านี้ครับ เราจะเริ่มกันที่เรื่องตลาดซื้อขายของแมนยูไนเต็ดกันก่อนเช่นเดิมนะครับ โดยข่าวแรกครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ได้ปล่อยตัวอันเดรสเปเรล่าให้กับฟลาเมงโกยอดทีมจากบราซิลยืมตัวไปใช้งานจนจบซีซั่นนี้เรียบร้อยแล้วครับ และจากรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้เผยข้อมูลเพิ่มเติมว่า ทางฟลาเมงโกจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับการยืมตัวอันเดรสเปเรล่าครั้งนี้ นอกเสียจากค่าเหนื่อยที่จะแบ่งจ่ายร่วมกับทางทัพปีศาจแดงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น โดยสัญญาการยืมตัวครั้งนี้ครับแมนยูไนเต็ดได้ใส่ออปชั่นซื้อขาดไว้ที่ ยี่สิบ ล้านยูโร นอกจากนี้ทางแมนยูไนเต็ดก็ยังจะได้ส่วนแบ่งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขายนักเตะครั้งต่อไปในอนาคตด้วยครับ ส่วนตัวอันเดรสเปเรล่าก็จะสวมใส่เสื้อเบอร์ สิบแปด นะครับสำหรับเล่นให้กับฟลาเมงโกในซีซั่นนี้ ส่วนข่าวต่อมากับข่าวลือเรื่องกองหน้าตัวใหม่นะครับ หากว่าจบซีซั่นนี้ เอดินสัน คาวานี่เลือกจะไม่ขยายสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไป โดยทางร็อบดอลสันนักข่าวจาก อี เอส พี เอ็น นะครับได้ออกมาตีข่าวว่า แมนยูไนเต็ดกำลังกระตือรือร้นอย่างมากครับที่จะนำกองหน้ารายใหม่เข้ามาสู่ทีมในซีซั่นต่อไป เพราะว่าทางสโมสรก็ทราบดีว่าเอดินสัน คาวานี่ไม่น่าจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไป และชื่อของคีลิน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของเปแอสเชก็เป็นหนึ่งในลิสต์ตัวเลือกที่แมนยูไนเต็ดอยากจะได้ตัวมาร่วมทีม นอกจากนี้ก็ยังมีเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ แฮร์รี่ เคน และก็เลาตาโร มาร์ติเนส กองหน้าจากอินเตอร์มิลานด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับทางร็อบดาวสันก็ได้อ้างแหล่งข่าวของเขาว่า แมนยูไนเต็ดทราบดีถึงความสนใจของคีลิน เอ็มบัปเป้ว่าตัวเขาน่ะอยากจะย้ายไปเล่นที่ลาลีกาสเปนกับเรอัลมาดริดและถึงแม้ว่าทางทัพปีศาจแดงจะพยายามโน้มน้าวใจนักเตะเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วเอ็มบัปเป้น่าจะเลือกย้ายไปที่สเปนมากกว่าจะมาที่อังกฤษ เรามาต่อที่เรื่องของอีกหนึ่งดาวรุ่งนะครับก็คือเจมส์การ์เนอร์วันนี้มีรายงานจากทางดานิเอลเทเลอร์นักข่าวจาก The Atlantic นะครับระบุว่าตอนนี้เจมส์การ์เนอร์ใกล้จะบรรลุข้อตกลงกลับไปเล่นแบบยืมตัวกับ Nottingham Forest อีกครั้ง หลังจากตอนนี้ทัพเจ้าป่ากำลังเจรจาขั้นตอนสุดท้ายกับทางแมนยูไนเต็ดอยู่ครับ และก็คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปภายใน สองถึงสาม วันนี้ด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับ เมื่อสองนักเตะคนสำคัญอย่างดีนเฮนเดอร์สันและก็เอดินสันคาวานี่กลับมาลงสนามซ้อมได้ตามปกติแล้วครับ ถึงแม้ว่ารายแรกก็คือดีนเฮนเดอร์สันจะทำได้แค่ลงซ้อมเบาๆ หลังจากที่เขาเพิ่งจะหายจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทว่ารายหลังก็คือเอดินสันคาวานี่ก็ลงซ้อมปกติกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว แต่เกมลีกที่จะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันวันพรุ่งนี้เจ้าตัวก็น่าจะยังไม่พร้อมนะครับที่จะลงสนามช่วยทีม ซึ่งทางโอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงทั้งสองราย หลังจากกลับมาซ้อมครั้งแรกว่า สำหรับเอดิสัน คาวานี่เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังขาดการซ้อมร่วมกับทีมไปบ้าง ขาดการซ้อมกับลูกฟุตบอล แต่เขาก็มีเหตุผลส่วนตัวนะที่กลับมารายงานตัวกับเราช้า แต่ทว่าตอนนี้เขากลับมาแล้วล่ะ เขากลับมาสู้และก็พร้อมจะซ้อมหนัก ก็ต้องรอดูว่าเราจะสามารถใช้งานเขาได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้ ส่วนอัปเดตล่าสุดของดีนเฮนเดอร์สันนะครับ โอเลกุนนาโซชาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ณ ปัจจุบันนี้เรายังไม่ทราบทุกอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกคน เราได้ยินว่ากับคนบางคนนะ คนที่ไม่ได้ฟิตเหมือนนักกีฬา บางคนติดแต่ไม่มีอาการ แต่กับนักฟุตบอลบางทีพวกเขามีผลข้างเคียงมากทีเดียว เช่นมีอาการเหนื่อยล้าต่อเนื่อง ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังกับเรื่องนี้ให้มาก ซึ่งที่ผ่านมาดีนเฮนเดอร์สันมีอาการเหนื่อยล้าหลังจากการซ้อม แต่ทว่าสำหรับตอนนี้เขาดีขึ้นมากแล้ว เขาผ่านการตรวจรอบที่สองและกลับมาซ้อมได้ และตอนนี้เขากำลังเรียกความฟิตให้ตัวเอง เขากำลังทำงานหนักอย่างมาก นอกจากนี้นะครับ โอเลกุน่าโซชาก็ยังได้พูดถึงกองหลังตัวใหม่อย่างราฟาเอลวาราน ถึงสภาพความฟิตและโอกาสลงสนามของเขาในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันวันพรุ่งนี้ด้วยครับ ซึ่งโอเลกุน่าโซชาได้พูดถึงราฟาเอลวารานว่า เขาดูฟิตอยู่แล้วนะ เขาเป็นนักเตะที่ฟิตโดยธรรมชาติ เขามีสัปดาห์ที่ดี และหากว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคาดหวัง เขาก็น่าจะมีส่วนร่วมกับเราด้วยในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน เขาเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากทีเดียว เขาต้องการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเราจะเล่นแบบไหน เขาเป็นคนทำงานหนัก แน่นอนว่าเขาต้องการจะรักษารากฐานที่มั่นคงเอาไว้ ก่อนที่เขาจะเข้าสู่ซีซั่นที่หนักหน่วงของเราต่อไป จากนั้นครับ โอเลกุน่าโซชาก็ได้พูดถึงเจสซี่ลินการ์ด หลังจากที่ในช่วง สองถึงสาม วันมานี้มีข่าวลือมาตลอดครับ ว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมจะดึงตัวเขากลับไปร่วมทีมในรูปแบบสัญญาถาวร และทางแมนยูไนเต็ดเองก็พร้อมจะปล่อยเช่นกันหากว่าได้ราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งโอเลกุน่าโซชาครับก็ได้พูดถึงสถานการณ์ของเจสซี่ลินการ์ดกับทีมว่า ผมคิดว่าเป้าหมายแรกของเจสซี่ลินการ์ดในซีซั่นนี้ก็คือการต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมให้ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อคุณเล่นให้กับสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิ่งสิ่งนั้นจะต้องเป็นเป้าหมายแรกของคุณอยู่เสมอ พวกเราสามารถมีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันได้ ด้วยทีมแบบที่ผมมีในเวลานี้ มันเป็นเรื่องยากที่เราจะบอกนักเตะคนใดคนหนึ่งว่าพวกเขาจะไม่ได้เล่นในเกมนัดต่อไป ผมต้องคอยหันนักเตะบางคนออกจากทีม แต่ทุกคนก็ต้องจำไว้ว่าพวกเขาจะได้มีส่วนร่วมถ้าหากว่าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จร่วมกัน สำหรับเจสซี่ลินการ์ดนะตอนนี้เขากลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว และเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากในเกมนัดอุ่นเครื่อง เขากลับมาในสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ เขาจะมีบทบาทในทีมของเราอย่างแน่นอน เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของเอริกบายี่บ้างนะครับ ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงสองนักเตะรายใหม่ของทีมทั้งเจดอนซานโชและก็ราฟาเอลวาราน นอกจากนี้ก็ยังได้พูดถึงเป้าหมายของเขาสำหรับซีซั่นที่จะถึงนี้ด้วย ซึ่งทางเอริกบายี่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์สโมสรถึงเรื่องดังกล่าวว่า ผมว่านี่แหละคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราต้องมีนักเตะที่ดีอยู่ในทีมเสมอ ซึ่งตอนนี้ผมก็คิดว่าทีมของเราน่ะแข็งแกร่งขึ้นมากทีเดียว เราเซ็นสัญญาคว้าตัวราฟาเอลวารานเข้ามาเสริมทัพ เขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์และก็เป็นนักเตะที่ดีมากๆ เขาเล่นที่สเปนมานานกว่า สิบ ปี และคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย และนั่นจะเป็นเหตุผลที่ดีต่อสภาพจิตใจของทีมเรา ส่วนเจดอนซานโชอย่างที่เราทราบกันดีว่าเขาคือดาวรุ่งที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยม เขาจะเข้ามาช่วยทีมของเราได้อย่างแน่นอน ส่วนเรื่องประสบการณ์น่ะทั้งคู่มีมากมายอยู่แล้ว ทั้งคู่รู้จักฟุตบอลอังกฤษดี ราฟาเอลวารานก็เคยลงแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้ว รวมไปถึงทีมอื่นๆในอังกฤษด้วย ซึ่งผมก็มั่นใจว่าเขาพร้อมจะทุ่มเทเต็มที่ให้กับทีมแล้วล่ะ สำหรับตัวผมเองเป้าหมายแรกก็คือผมอยากจะปราศจากอาการบาดเจ็บ อยากจะลงซ้อมให้ดี และก็เฝ้ารอโอกาสของผม นั่นแหละคือเป้าหมายของผมในตอนนี้ ส่วนเป้าหมายของทีม ผมเชื่อว่าการที่เราคว้ารองแชมป์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน และก็แพ้ในนัดชิงบอลถ้วย ดังนั้นแล้วสำหรับซีซั่นนี้ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นปีของเราบ้าง และเราจะพยายามคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดด้วยหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม